สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ของวันที่นะครับวันที่สิบสามนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์สีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกทุกท่านนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะจะมาลงให้วันละห้าฮานอยเลยนะครับฮานอยแรกฮานอยเฉพาะกิจนะฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี นะครับวันละห้าฮานอยนะ แล้วก็มันก็ไม่เข้าทั้งห้าฮานอยนะครับประมาณนี้มันก็จะเข้าประมาณสักสองสามฮานอยนี่แหละประมาณนี้นะครับแต่ละวันแต่ละวันนะมันมันไม่แม่นเสมอไปว่างั้นเลยนะวันนี้อันนี้หลุดวันนี้อันนั้นหลุดวันนี้อันนั้นมาอะไรเงี้ยจะสลับกันไปอะไรนี่แหละให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังในการ จัดนะครับประมาณนี้นะอ่ะวันนี้มาดูที่มีอะไรบ้างนะครับ เมื่อวานนี้เด้งนะ ฮานอย วี ไอ พี เด้งนะให้แปดเก้าศูนย์มาเก้าสามกับหนึ่งเก้านะครับมาเด้งนะครับอืมวันนี้เก้าศูนย์หนึ่งนะเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับอ่ะมาจับคู่กัน เก้าสี่ ศูนย์สี่ เก้าห้า ศูนย์ห้า เก้าหก ศูนย์หก เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งอ่ะ ศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์อ่ะครับแบบนี้นะ เด่นก็คงจะอยู่ราวๆนี้แหละครับ เราเน้นที่เก้าเราก็ดูแถบเก้าเนี่ยทั้งแถบเลยสีเหลืองก็คือเด่นนะครับอันนี้นะครับ วินอยู่ตรงนี้นะครับ เก้าเน้นเก้าก็ดูเก้าลูดวิ่งนะครับลูดวิ่งนะครับตามนี้นะครับ เก้านะครับ โอเคครับ เสียงอะไรต๊อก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  เสียงแมวหรือเปล่า โอ้ยมีแมวตัวหนึ่งใกล้จะตายแล้วเนี่ย ภูมิใจอยู่ ไม่อยากจะเห็นมันตายอ่ะ มันร้องไห้กับแมวไม่รู้กี่รอบแล้วกี่รุ่นกี่รุ่นกว่ามันจะตายหมด ตายตัวหนึ่งก็เศร้าทีหนึ่งทั้งห้าวันเจ็ดวันแล้วนะ อืม เลี้ยงสัตว์นี่ก็มีความผูกพันนะ ไม่ว่าหมาว่าแมวหมาก็เลี้ยงแมวก็เลี้ยงนะหมา เลี้ยงไปสองตัวมันก็ เลือดสมอเล่ทั้งสองตัวเลยแล้วก็ร้องไห้กับมันทั้งสองตัว แมวอีก แมวนี่โอ้เยอะมากเลยทำมันไม่ทันไงมันก็ขยายพันธุ์ออกมา กว่าจะครบทุกตัว เศร้าไปกับมันเหมือนกัน จะไม่เอาอะไรมาเลี้ยงแล้วล่ะตอนนี้อ่ะโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ